สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูคลังสตอรี่ของ Facebook นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับมาถามว่า แล้วพอเราดูแล้วเนี่ยเราจะลบสตอรี่ในคลังได้ไหมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำวิธีการลบสตอรี่ในคลังสตอรี่ของ Facebook ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธีการมันจะทำยังไงนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนล เนาะโอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะไปที่คลังสตอรี่โดยที่เราจะต้องกดไปที่ Facebook นะครับ แตะไปที่ Facebook นะครับ อันนี้ก็คือหน้าฟีดนะครับ หน้าฟีดของเรานะครับ ก็กดไปที่รูปโปรไฟล์นะครับนี่ตรงนี้นะครับ กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเองนะครับ แตะไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็ให้เรามาแตะที่มาแตะเลือกตรงสามจุดตรงนี้นะครับ สามจุดตรงนี้เนาะอ่าทีนี้ก็ไปที่คลัง ไปที่คลังตรงนี้นะครับ แตะไปเลย แตะมาที่คลังเสร็จนะครับ มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกสามรายการก็คือตัวกรองนะครับ คลังสตอรี่ถังขยะนะครับ วิธีการดูสตอรี่ทั้งหมดของเรานะครับ ก็กดไปที่คลังสตอรี่นะครับ ทีนี้ที่เพื่อนๆถามเนี่ยนะครับ ที่เพื่อนถามเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าแล้วเราจะลบได้ไหมนะครับ ก็น่าจะหมายถึงการลบสตอรี่นะครับ บางอันที่เราไม่อยากจะเก็บไปแล้วนะครับ ก็มีวิธีทำง่ายๆนะครับ เราก็จะกดไปที่ตรงนี้ครับ ตรงสามจุดตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีสร้างคอลเลกชันการตั้งค่าต่างๆนะครับ ทีนี้วิธีการอ่ะโทษทีครับ ทีนี้วิธีการลบเนี่ยนะครับ อ่า เราอยากลบสตอรี่อันไหนนะครับ เราก็แตะไปที่สตอรี่อันนั้นนะครับ เราอยากลบสตอรี่อันไหน เราก็แตะไปที่สตอรี่อันนั้นนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะลบอันแรกนี่ก็แล้วกันนะครับ แตะไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีนะครับสามจุดตรงนี้อ่ะโทษทีครับนะครับ มันก็จะมีสามจุดตรงด้านบนตรงนี้นะครับอ่า ลองกดไปที่สามจุดนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาเห็นไหมครับ บอกว่าบันทึกสตอรี่นี้ หรือว่าอันที่สองก็คือลบสตอรี่นี้นะครับ เราก็กดลบไปเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะลบเราก็กดลบไปเลยนะครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าคุณแน่ใจหรือไม่นะครับ ว่าต้องการลบสตอรี่นี้นะครับ ก็กดลบไปเลย นะเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้นะครับ สตอรี่ที่เราไม่ต้องการหรือว่าสตอรี่ที่เราอยากจะลบนะครับ ก็จะถูกลบออกไปจากคลังสตอรี่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรากดลบสตอรี่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะหายไปจากคลังของเรานะครับ นี่ครับ ไม่มีแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการลบสตอรี่นะครับ ของเรานะครับ ที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ ก็อยากจะลบไปก็ทำตามวิธีที่ผมแนะนำนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับ จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ